MP40 ขวัญใจผู้แฝงตัว มีอัตราการยิงแค่ 500 นัดต่อนาที มีการควบคุมในแนวตั้ง 68 การควบคุมในแนวนอน 42 การระยะศาสตร์ 65 อันนี้ถือว่าเล็งเร็วมาก ความแม่นยำ 17 เอาไปยิงพ่อมึงนะ ความนิ่งเมื่อไม่เล็งยิง 61 อันนี้ถือว่าเยอะอยู่ ระยะหวังผล 33 3 3ฮะ ถือว่าน้อยมากๆ การแต่งปืนของ MP40 มันมีแค่สโคปเพราะฉะนั้น เอานี้ไปเลยแล้วกัน อ้าว เซตที่ผมจะใช้คือเซต3แล้วก็กระสุน3ในเมื่อเราเตรียมการเสร็จแล้ว ไป let's go
คุณพี่
ว่าไงครับ
มึงจะปิดไมค์ทำโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ย
เอา
เจ็บขาปอดบอดบอดคน
<laughs> ยังไปรังแกมัน
อย่า
น้องออกจะน่ารักออก
เจ็บแล้วกูยิงมา
เฮ้ยเฮ้ยดอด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 ไปเนี่ย โอ้บัตรเฝ้าเซฟยิงกู โอ
เจ็บได้บ้น บ้านของ
โอเค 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 มาดูดิว่าจะได้ของอะไร
ฝังไม่มีอะไร
ต้องได้ของแดงบ้าง เอ้ย วิทยุ อุ้ย บาย
ใช้ไม่ได้
เน้นใช้ไม่เน้นเก็บ เอ้ย เดี๋ยวนี้ของแดงปะเออเสียงตีนะดิ
ข้างหลังมีคนมานะที่ต้องไปหาความที่เรามา เดี๋ยวเลย ไป
เอา มันก็ไปยิงมันดิ
เอาปะ นับปะ
งัดดิ งัดดิ กูจะโชว์ประสิทธิภาพ MP40 เอ้ย เดี๋ยวเราขอยิง ขอเช็คระยะหน่อย จิ้ว โอ้ย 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 ไอ้เหี้ยยิงไม่ถึง
เขาก็บอกอยู่ว่าระยะยิงเท่าไรไอควาย
เอ้ย กระสุนกระจายสัตว์ โอ้ย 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 ไอ้เหี้ยเดียวไปยิงตีนมัน
แจ๊ด หัวเขา กู
โอ้โอ้
เว้นหัวเขา
ชิต หัวกู อุ้ย เกือบโดน
หัว
อ้าวอ้าวอ้าวอุ้ย กูจะตาย เออ แม่จ๋า เออ เออ แม่จ๋า ไอ้เหี้ย กูจะตาย
ได้กูเปล่าแม่งกลางหัวดีกว่า
มึงโดนกลางหัว กูโดนกลางตัว มันมีกี่ตัววะเนี่ย
เชี่ย ตัวเดียว เห็นแล้วแต่ไม่มีสโคป เห็นไม่ได้มีสโคปดีกว่า ไม่อย่างไรแล้วกูตาตัวเอง
มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันอยู่บนไหน บนเขาย่อสูงสุดหรือว่าบนแค่ที่ซุ่ม
ใช่สูงสุดเลยสูงสุดเลย
เอ๊ะ
เหี้ย
ไม่ใช่ก็เฮียแล้ว แม่งวิ่งมาชาร์จกูอย่างงี้ กูวิ่งระบาย ยิงแม่งเลยดีกว่า ขอถือวิสาสะใช้ SVD แล้วกัน
เราก็มาหาเลี้ยงลูก
Hello.
เลี้ยงเมียเขา เลิกเมียฆ่าเขา
มานี่ไปไหนวิ่งไปไหน ไอ้วิ่งไปไหนแล้วมานี่โถ
ไม่โดนก็สวนหน้าแหกเป็นร้องเลย
มันตายแล้วมันตายแล้ว กูไม่ได้กากขนาดนั้นนะเพื่อน
วิ่งตามกูจังสวนแม่งเลย
กูไม่ได้กากขนาดนั้นนะเพื่อน
ไม่ได้กัน แต่กากมากวะ
สัตว์ ไม่คิดจะให้กูแบบเท่ๆเอ้ยใคร สองคน
ดูดิ มึงได้ยินเสียงมึงก็ร้องเป็นหมาแล้วอ่ะ
เอ้ยหลังโอ้ไม่จริงไม่จริงฉันโดนล้อมหน้าล้อมหลัง
แค่ได้ยินเสียงมึงก็ร้องเป็นหมาแล้วเพื่อนขอร้อง
เออ มันปกตินี่คนเขาก็ต้องกรี๊ดมีอะไรกันบ้าง กูตาย
เม็ด
เอาไปว่านะคุณดูผมจะใช้กระสุน4แล้วกระสุน3มันยิงใครไม่เข้าเลย
ตอนแรกกูได้ยินเลย เจ็บหน้าเจ็บหน้าเจ็บหลังตอน
กูดู safe หลังอยู่ safe หลังน่าจะ bot เฝ้า safe
อุ้ยเหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงอยู่ไหนวะ
กูตายอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
bot เฝ้า safe อะ
ไม่ใช่ บทตางคือโง่โง่
เออน่าใช่ไหมเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยถ้วยไหมอ่ะ สลิง ห่างกับกู4 วันนี้ เดือนเดียวกันนี่แหละ
อ่าใช่เหรอ
เออน่าจะใช่มันก็
มึงก็เอามันเกิด
เกิดใกล้ๆกันเนี่ย
ไปใส่
เฮ้ยเดี๋ยวคน
เงาวันเกิดมันไปใส่พร้อม
ชายหาดเต็มเลยนี่ เดี๋ยวเต็มชายหาดเลย สองคน
กูผ่าแขนอยู่น้องใจเย็น
โอ้โดนยิงปีโอ้ย
ใจแขนกูยังแดงอยู่เลยเพื่อน
เดี๋ยวกูตายกลางอากาศเลย
คุณตาตรงไหน
ตรงเนินหน้าเนี่ยเดินที่มันชอบมีบทอะใต้บนหัวเต็นท์สีฟ้ามันอยู่กลางชายหาดกันกำลังวิ่งมา ไอ้เหี้ยกูตายกลางอากาศเลยไอ้เหี้ย กูกระโดดหมุนตัวไอ้เหี้ยกูเดี้ยงเลย
กูไม่ปูสโมกด้วย
ปาระเบิดทีเดียวมันเห็นมึงแล้วนะ เออ ไอ้เหี้ย เซท่า รถถัง สรุปได้ว่า MP40 ถ้ามีในเกมก็อย่ามาเล่นเลย ก็เอาเป็นว่าถ้ามีตังค์ก็อย่าเล่นเลย เล่นปืนอื่นดีกว่า ไอ้เหี้ย